หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่แสนแพงและขั้นต่ำที่สูงลิ่ว ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเพจ เจ บี ที่ช็อปสามารถขาย Robux แบบ ไอ ดี Pass ให้คุณได้ในราคาที่แสนถูก และขั้นต่ำเพียง แปดร้อย Robux เท่านั้น แค่นั้นยังไม่พอยังมาพร้อมกับขั้นต่ำถึง rate ห้าด้วยกัน คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว เพจจริงยอดไลค์สี่หมื่นขึ้นไปแล้วจ้ะ เอ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการดูอนิเมะทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator ฮะ และแน่นอนเลยว่าวันนี้เนี่ยผมกลับมาพร้อมกับการอัปเดตของเจ้า map นี้ แล้วก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมติดเจ้า map นี้งอมแงมมากๆ เพราะว่าผมเล่นนอกรอบไปค่อนข้างที่จะไกลเวอร์ๆเลย และก็แน่นอนครับว่าอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมไปเล่นนอกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะมารีวิวอย่างเต็มประสิทธิภาพในคลิปนี้นะครับ แต่จะบอกว่ารีวิวอย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็คงไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักชื่อเจ้าพวกอนิเมะที่อัปเดตมาสักเท่าไหร่เลยก็ว่าได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกในเรื่องของที่ผมรู้แล้วกันนะ เอาเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้แต่ไม่พูดชื่อลงลึกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้นั่นเองนะซึ่งแน่นอนครับว่าอัปเดตในครั้งนี้ที่เข้ามานั่นก็คือโซนใหม่ท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดคุณสังเกตที่ตรงนี้นะฮะจะมีโซนเพิ่มเข้ามาใหม่อย่าง Ghoul City หรือว่ากูลนั่นเองนะถ้าในอนิเมะนะครับผมไม่แน่ใจว่าเจ้าดินแดนนี้นะครับในอนิเมะเนี่ยมันเรียกว่าอะไรท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าเกิดให้เป็นเกม Roblox ที่ผมเคยเล่นก็คือโรกูลถูกไหมมันคงไม่ใช่ชื่ออนิเมะว่าโลกูลหรอกไหมหรือว่าใช่ก็ลองคอมเมนต์บอกผมทีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเจ้าอนิเมะเรื่องนี้เลยนะครับแต่รู้แค่ว่าวันนี้นะครับผมพร้อมที่จะมาขิงท่านผู้ชมที่กำลังเปิดไข่อย่างบ้าคลั่งนะเพราะว่าผมนั้นเปิดไข่ได้ตัวที่โคตรจะ rare มาหนึ่งตัวท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนเลยก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะมันคือเจ้าตัวระดับ Secret ท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเปิดได้มันมาแบบง่ายๆท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆที่จะได้รับมันมาและแน่นอนเลยว่าในคลิปนี้ผมได้รับมันมาแล้วนะครับซึ่งเจ้าดินแดนนี้นะครับใช้เงินปลดล็อกอยู่ที่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านหรือ หนึ่งร้อย ล้านนะ อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วน่าจะ หนึ่งร้อย ล้านหรือเปล่าท่านผู้ชม และเมื่อเราเข้ามาในดินแดนกูลครั้งแรกท่านผู้ชมฮะคุณจะอยู่ที่ตรงนี้ พอคุณมาที่ตรงนี้เนี่ยจะมีบอสตรงนี้อยู่นะครับแต่นี่ไม่ใช่บอสตัวใหญ่สุดของที่อัปเดตเข้ามา เจ้าตัวนี้นะครับมีเลือดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดใครที่มีตัวละครเทพๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสามารถตีมันภายใน หนึ่ง นาทีครึ่งเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดคุณ damage เยอะนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่สุ่มไข่นะครับแน่นอนเลยว่ามีระดับ common แล้วก็ rare สุดที่โชว์นะฮะก็คือระดับ mythic common นะฮะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ mythic นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ซื้อในเรื่องของ booster นะครับบอกได้เลยว่าจะไม่ใช่ rate นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะผมซื้อในเรื่องของ booster หรือว่า game pass lucky หมดแล้วนะครับคือซื้อหมดเลย super luck lucky อะไรว่าเนี่ยซื้อหมดเลยนะครับและก็อีกหนึ่งสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเพื่ออำนวยให้กับคนเล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นใหม่นั่นเองก็คือตรงนี้ท่านผู้ชม แต่จะบอกว่าอำนวยก็ไม่เชิงท่านผู้ชมฮะเพราะว่าคุณจะต้องเล่นไประดับหนึ่งคุณถึงจะสามารถปลดล็อกอัปเกรดตรงนี้ได้ ซึ่งอัปเกรดพวกนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของภารกิจให้คุณนั้นไปปลดล็อกทุกอย่างที่เขากำหนดมาเขากำหนดอะไรคุณก็ไปทำตามที่เขาบอกและคุณจะได้ของรางวัลสิ่งนั้นมาเป็นของตอบแทนหรือว่า
Okay.
buff นั่นเองนะถ้าเกิดคุณสังเกตที่ตรงนี้นะฮะผมมี buff อยู่อย่าง damage นะฮะคูณอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ open เนี่ยก็คือเปิดไข่ได้ทีละสี่ฟอง แล้วก็ luck เนี่ยบวก เจ็ดจุด จ็ดจุดห้า เย็นฮะคูณสอง อี พี คูณสอง เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อันนี้ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีมากๆ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการทำภารกิจนะครับ แนะนำว่าคุณอ่านตามนี้แล้วก็ไปทำได้เลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ทำหลักๆไปหมดแล้วแหละ แล้วก็ที่ผมแนะนำที่สุดก็คือในเรื่องของอัปเกรดหรือว่า perk damage นั่นเองท่านผู้ชมฮะ perk damage เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆท่านผู้ชม เพราะว่ามันบวก damage ให้เราไงล่ะ แล้วก็เงื่อนไขค่อนข้างง่ายมาก ก็คือให้เรานั้นเปิดไข่ทั้งหมด หนึ่งแสน ฟอง แค่ หนึ่งแสน ฟองเนี่ยคุณจะได้ในเรื่องของบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage มา แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปิดครบ หนึ่งล้านฟองเนี่ยคุณจะได้บวกไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะ stack กันได้ก็คือมันจะสามารถทับกันได้แล้วก็รวมกัน คือบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆฮะ ถ้าเกิดคุณปลดล็อกหมดเนี่ยคุณจะเพิ่ม damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากครับ แล้วก็ขอรีวิวตัวละครคร่าวๆเลยได้ไหมท่านผู้ชมฮะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าผมได้เจ้าตัว rare ก็คือเจ้าตัว Secret ตรงนี้มาถูกไหมซึ่งมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่หายากมากๆ ทุกคนในเกมเนี่ยกำลังเปิดไข่เพื่อหามันอยู่นะ เดี๋ยวนะผมขอมาโชว์ตรงนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าเกิดคุณเข้ามาใน Fighter Index เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีตัวละครอยู่แค่ หก ตัวนะครับ และถ้าเกิดคุณเปิด Secret ได้เนี่ยคุณจะโผล่มาอีกหนึ่งตัว ซึ่งเจ้าตัว Secret ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเลเวลหนึ่งนะจะมี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ในทางกลับกันคือถ้าเกิดเป็นเจ้าตัว Mythic เนี่ยเลเวลหนึ่งจะมี damage อยู่แค่ แปดสิบเก้า และถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเลเวลสิบได้ damage เท่าไหร่นะฮะ เจ้าตัวเกมนะครับก็มีการพิมพ์เลเวลเข้าไปเลย พอคุณนะฮะทำการใส่เลขเลเวลเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณนั้นทำการกด enter หนึ่งครั้งก่อน มันก็จะทำการโชว์ damage นะครับของเลเวลนั้นๆมา อย่างก็ตัว White Ripper ที่ผมได้มานะครับ อันนี้ขอเรียกชื่อในเกมนะ ผมไม่รู้ชื่อในอนิเมะนะครับ ขอเรียกว่าเจ้า White Ripper แล้วกันนะ damage นะครับอยู่ที่สี่ล้านสองถ้าเกิดเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ เจ้าเกมนี้มีเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ในทางกลับกันถ้าเกิดเราได้ระดับ shiny มา มันก็จะคูณ มันไม่เชิงว่าคูณสองท่านผู้ชมฮะ แต่ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่กลายเป็นเจ็ดล้านสี่แสนอันนี้คือถือว่าเยอะมาก แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ของผมนะฮะ มันเลเวลเก้าสิบเก้านะครับ มันจะมี damage อยู่ที่เจ็ดล้านเก้าและถ้าเกิดมันเป็นระดับ shiny มันจะมี damage อยู่ที่ สิบสี่ ล้าน อันนี้คือถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็โอกาสออกยากมากๆท่านผู้ชมฮะ เพราะว่ามันเป็น shiny ยังไงล่ะ เอาแค่เจ้าตัว White Ripper เนี่ยผมก็เปิดเหงือกสั่นแล้วท่านผู้ชมฮะ ได้มาแค่แบบธรรมดานะ ไม่ได้ระดับ shiny มาท่านผู้ชม แต่ก็ในทางกลับกันคือได้เยอะมาก แล้วก็ได้เจ้าตัว shiny ระดับ Legendary ใช่ไหมไม่ใช่สิท่านผู้ชม ใช่ Legendary นะฮะ ผมได้เจ้าตัว Legendary ระดับ shiny มานะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะบวกเยอะเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ได้มาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปั้นตัวนี้ดีๆก็ได้นะท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดมาเทียบกับเจ้าตัว White Ripper ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดธรรมดาเนี่ยมันจะมี damage อยู่แค่สี่ล้านสองเท่านั้นนะครับ อันนี้คือธรรมดาเลเวลเก้าสิบเก้า นะ แต่ถ้าเกิดเจ้าตัว Legendary เป็นระดับ shiny นะครับ บอกได้เลยว่า damage ค่อนข้างสูสี สามารถเอามาปั้นแข่งกันได้เลย ก็ถ้าเกิดใครที่อยากรู้ damage ตัวไหนก็นั่นแหละฮะ สามารถที่จะพิมพ์เลเวลแล้วก็สามารถเช็คจากตรงนี้ได้เลย อันนี้คือถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวดีไหมท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่เห็นเจ้าตัวนี้เลยนะ ว่ามันมี damage หรือว่ากระบวนท่าที่มันโจมตียังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ดีไหมท่านผู้ชม ผมจะโชว์แค่ เดี๋ยวนะสามตัวหลักก็พอนะครับเริ่มจากเจ้าตัวนี้ก่อนเป็นระดับ Legendary นะผมจะรีวิวแค่สามตัวนี้ก็พอนะครับแน่นอนเลยว่าผมจะตีเจ้าพวกลูกน้องมาแล้วกันนะอ่ะไหนดูซิว่ามันโจมตีเป็นยังไงบ้างนะครับไหนดู skill หน่อยมันจะอลังการแค่ไหนบอกได้เลยว่าได้มาเนี่ยก็ไม่เคยดูเลยว่า skill มันโอ้ โอเคท่านผู้ชมฮะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเท่แล้วก็ใช้การโจมตีประมาณ สี่ห้า ครั้งเนี่ยก็ทำการใช้ skill แล้วนะไหนลองนับใหม่หนึ่ง สอง สามใช่ฮะท่านผู้ชมสามครั้งเท่านั้นอันนี้เป็นอะไรที่ไวมากๆท่านผู้ชมฮะโอเคพออันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นแล้วก็เอามาเล่นนะเพราะว่ามันเท่มากท่านผู้ชมถัดไปเนี่ยผมขอเอาเจ้าตัว White Ripper มาใช้เลยแล้วกันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเลเวลเก้าสิบสองแล้วนะครับค่อนข้างที่จะไปไกลแล้วแหละซึ่งหน้าตาของมันนะครับก็จะเป็นพี่แว่นนะครับหน้านิ่งๆมาเซอร์ๆแบบนี้นะครับแต่บอกเลยว่าเป็นถึงระดับ mythic เลยท่านผู้ชมไหนลองโจมตีดูโจมตีประมาณหนึ่ง สองโอ้ยเดี๋ยวนะ สามหูสี่ ห้า หก หกครั้งท่านผู้ชมและใส่ skill ถามจริงเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะทำไมเอฟเฟกต์มันไม่อลังการเลยวะเดี๋ยวนะอันนี้มัน bug หรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอเปิด <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกราฟิกก่อนเมื่อสักครู่นี้ผมปิดกราฟิกไว้ไงมันอาจจะไม่ชัดนะฮะไหนลองโจมตีอีกรอบหนึ่งสิมันต้องมีเอฟเฟกต์ที่ดีกว่านี้สิท่านผู้ชมฮะนี่มันระดับ mythic เลยนะเฮ้ย ดูสิฮะ ดูมัน skill สิฮะท่านผู้ชมผมอยากจะน้ำตาไหล ไม่น่าเชื่อโอ้โห skill โคตรกาวเลยพอพอพอโอ้ นี่ระดับ legend จริงเหรอเนี่ยไม่ใช่ legend นี่ท่านผู้ชมนี่ระดับ mythic จริงเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อโอเคแล้วถ้าเกิดเจ้าตัวนี้ล่ะอันนี้เป็นระดับ secret นะครับบอกได้เลยว่าเท่มากอันนี้ผมเคยเห็นเอฟเฟกต์มาแล้วนะครับมันจะทำการอัญเชิญ monster ออกมานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า monster มันชื่อว่าอะไรนะครับแต่บอกได้เลยว่ามันตัวใหญ่แล้วก็ damage แรงมากท่านผู้ชมอ้าวไม่ทันโชว์ skill เพราะว่าเลือดมันน้อยเกินไปเราต้องมาตีตัวใหญ่ๆอย่างตัวนี้อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับมันคือบอสรองนะครับเลือดอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเท่านั้นเองนะแล้วก็โอ้โหเจ้าตัวนี้มันโจมตีแรงมากท่านผู้ชมตัวเดียวเนี่ยสามารถโจมตีต่อวิได้ถึงหกล้านเลยท่านผู้ชมหกล้านเลยนะครับอันนี้คือตัวเดียวนะบอกได้เลยว่า โอ พี มากและนี่คือ skill ของเขาเป็นยังไงล่ะโคตรจะเท่เลยฮะท่านผู้ชมนี่สิบเจ็ดล้าน damage นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวยวงมากๆนะฮะและก็แน่นอนเลยว่าผมใช้ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโจมตีต่อวิเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปลองช่วยกันโจมตีแต่น่าจะตายก่อนอันนี้คือบอสรองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบอสหลักซึ่งบอสหลักเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเพราะว่าเลือดมาเนี่ยโคตรจะเยอะเลยท่านผู้ชมฮะมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะใครก็สามารถที่จะมาตีได้ถ้าเกิดคุณสามารถตีได้แบบเร็วๆนะนี่ฮะท่านผู้ชมโอ้โหเจ้าตัวนี้นะครับเป็น monster ที่เจ้าตัว secret ตรงนี้นะฮะเสกออกมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกันถ้าเกิดใครที่รู้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมจะได้อ่านแล้วก็ประดับความรู้ตัวผมเองนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจริงๆของมันเนี่ยคืออะไรเพราะฉะนั้นผมจะลองโจมตีไปเลยนะเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมฮะเซตนี้เนี่ยมันจะใช้เวลาในการโจมตีนานหรือเปล่าแล้วก็
Okay.
damage สูงสุดต่อวิเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับคุณสามารถดูที่ตรงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมฮะ damage สูงสุดต่อวิเนี่ยที่ผมเคยทำไว้ได้ก็คือสิบเจ็ดล้านท่านผู้ชมกลายเป็นยี่สิบสามแล้วท่านผู้ชมเป็นไงอย่างเฟี้ยวเดี๋ยวค่อยมาดูทีเดียวตอนสรุปนะอื มกว่าจะครึ่งหลอดเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะท่านผู้ชม ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มาเล่นนะครับแนะนำว่าให้ชวนเพื่อนมาเล่นจะดีมาก มาช่วยกันลุมตีมันเนี่ยจะไวกว่าเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเรามาโซโล่ตีเนี่ยแลดูจะไม่ค่อยไหวนะนี่ขนาดผมมีระดับ secret เลยนะท่านผู้ชมฮะ
Two thousand years later.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้บอสใกล้ตายแล้วนะครับแล้วก็บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณตีมันตายแล้วเนี่ยคุณจะได้เงินแบบเยอะมากๆเลยแล้วถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของ booster เย็นตรงนี้นะครับคุณก็จะได้เงินเยอะเข้าไปอีกส่วนวิธีการที่จะหา booster เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันหายังไงนะครับซึ่งผมก็หาแล้วก็ใช้มันหมดไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันต้องไปลงเรียกได้ว่า dungeon แล้วกันนะแล้วก็ไหนดูซิถ้าเกิดเราตีเสร็จเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่อันนี้คือผมมีคูณสองเยนอย่างเดียวนะอ่าผมได้เงินมาที่ ป้าบเอ่อแทบจะดูไม่ออกเลยว่าได้มาที่เท่าไหร่น่าจะได้มาที่หนึ่งร้อยล้านไหมเพราะว่าเลือดบอสมาแค่ หนึ่งจุดแปด บี ไงท่านผู้ชมน่าจะใช่คือผม เอ เอฟ เค ทั้งคืนเนี่ยผมก็ทำการ เอ เอฟ เค ตีบอสที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่ามันไม่ได้ขยับไปไหนไงแล้วเราก็สามารถที่จะ เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้ได้นะครับเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆนะฮะและแน่นอนเลยว่าถ้าเกิดผมเอาเซตนี้มาตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับแป๊บเดียวท่านผู้ชมแป๊บเดียวตายเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆแล้วก็เดี๋ยวมาดู damage ที่ผมทำสูงสุดไปเมื่อสักครู่หน่อยนะฮะ damage สูงสุดที่ผมทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านนะฮะก็สามารถที่จะไปลง dungeon ได้แล้วนะเนี่ยแต่ก็ถ้าเกิดคุณจะไปลง dungeon เนี่ยมันจะมีอยู่ท่านผู้ชมฮะอย่างเจ้า wave เนี่ยถ้าเกิดคุณผ่านทั้งหมด สี่สิบห้า wave หรือ สี่สิบห้า ด่านเนี่ยคุณจะสามารถเปิดไข่ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งฟองอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่สามารถไปถึง wave สี่สิบแปด ได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากหรือไม่ก็ให้เพื่อนมาแบกได้เลยท่านผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาท่านผู้ชมฮะเป็นไข่อีกฟองหนึ่งเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนเอ่ยใช่ตรงนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะอีกหนึ่งอัปเดตที่เข้ามาน่าจะเป็นอัปเดตโจโจ้ไหมที่อัปเดตในเรื่องของไข่ใหม่เข้ามานี่ไงท่านผู้ชมฮะก็คือคุณสามารถที่จะมาสุ่มได้ท่านผู้ชมราคามันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็จะได้ตัวละครแบบ special มานะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกผมไม่รู้ว่ามันบวกเท่าไหร่นะครับผมกลัวว่ามันจะบวกน้อยก็เลยแลดูจะไม่คุ้มค่านะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะแนะนำให้กับคนดูก็คือเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะฮะคุณสามารถที่จะมาลง dungeon ได้นะครับผมขอเรียกว่า dungeon แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณลง dungeon เนี่ยคุณจะได้ของรางวัลจากการลง dungeon แล้วก็ได้เงินนะครับแต่ว่ากว่าที่จะ dungeon จะเปิดเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานท่านผู้ชมฮะใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเลยมั้งกว่าจะเปิดหนึ่งรอบท่านผู้ชมฮะแล้วพอเปิดหนึ่งรอบเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องโจมตีแล้วก็ฝ่าด่านให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณฝ่าด่านไปสักหนึ่งด่านแล้วเนี่ยผมใช้คำว่าหนึ่งโซนแล้วกันนะหนึ่งโซนของโกคูวันพีชอะไรพวกนี้มันจะทำการ reset เวลาใหม่นะครับก็มีเวลาต่อหนึ่งโซนเนี่ยแค่ห้านาทีเท่านั้นถ้าเกิดใครที่ไม่มี เอ็น พี ซี ดีๆนะครับผมแนะนำเลยว่าไปหา เอ็น พี ซี ดีๆหรือให้เพื่อนแบกจะดีมากๆเพราะว่ามันคุ้มค่าครับถ้าเกิดคุณผ่านไปถึงด่าน สี่สิบแปด ได้เนี่ยคุณจะสามารถเปิดไข่ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะโอเคนี่ก็เป็นอัปเดตคร่าวๆของเจ้า map นี้นะครับผมอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.